สวัสดีครับ ScanCar วันนี้เรามาพบกับสุดยอดความหรูหราแห่งค่าย Mercedes-Benz Benz S สามร้อย Hybrid BlueTEC Diesel ที่ให้มาพร้อมกับสุดยอดเทคโนโลยีความหรูหราและความนุ่มสบาย ไปพบกันครับ เรามาดูภายนอกกัน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System ที่มาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติ Heading Ramp Assistant ตามมาด้วยกระจังหน้าที่สง่างามบ่งบอกถึงความเป็น S-Class ล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบเก้า พร้อมกับลายเส้นโครเมียมข้างรถ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว และระบบพับอัตโนมัติ ประตูมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะที่เราสอดมือเข้าไป ประตูจะเปิดล็อก และพอปิดประตูจะเป็นระบบดูด พร้อมกับล็อกด้วยการทัชเบาๆ ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าที่มีระบบ Kick Sensor ทั้งเปิด และปิด เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ เทอร์โบคู่อินเตอร์คูลเลอร์ มาพร้อมกับระบบ BlueTEC Hybrid ที่ให้อัตราการกินน้ำมันประหยัดถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตร และให้แรงม้าถึง สองร้อยสี่ แรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ได้ภายใน เจ็ดจุดสาม วินาที เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในลายไม้ตัดเส้นขอบด้วยโครเมียม มาพร้อมกับนาฬิกากลางที่บ่งบอกความเป็น Mercedes-Benz พวงมาลัยปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทาง ยกขึ้นยกลงตามการขึ้นลง มาดูที่ระบบเบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ฝั่งคนขับเบาะไฟฟ้าเต็มตัว ปรับระดับได้ทุกทิศทางพร้อม memory สาม จุด ที่ให้มามากกว่านั้นคือ สามารถปรับอุณหภูมิร้อนและอุณหภูมิเย็นได้ จอ command ที่ใช้ควบคุมระบบต่างๆของรถ วิทยุ Navigator อยู่ที่คอนโซลกลาง ซึ่งสามารถควบคุมได้ด้วยจอยสติ๊กและเมาส์แพด ระบบแอร์อัจฉริยะอัตโนมัติ สามารถแยกควบคุมได้ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวา วิทยุ เอฟ เอ็ม Radio ซี ดี มี Navigator มาพร้อมกับเครื่องเสียง burmester เจ็ดจุดหนึ่ง พวงมาลัยหนังดีไซน์หรูที่มาพร้อมกับปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันทางฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเราจะควบคุมจอ command ระบบต่างๆของรถ Cruise Control ล็อกความเร็ว และ Speed Limit ที่ให้มาไว้ควบคุมความเร็ว สำหรับเกียร์นะครับ ย้ายมาอยู่ที่คอพวงมาลัย เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแบบ Tronic Plus ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ และอัตราการเร่งตอบสนองได้อย่างดี Push Start กุญแจ Keyless ระบบอัตโนมัติ จอเรือนไมล์ดิจิตอลมาพร้อมกับจอ command ที่ยาวพิเศษ หลังคา Panoramic Roof กระจกใส เปิดได้มาพร้อมกับม่านบังแดดระบบไฟฟ้า โหมด Comfort ประหยัดน้ำมัน และโหมดสปอร์ตที่ให้อัตราการเร่งได้แรงเร้าใจ ระบบไฟ Ambient Light รอบคัน เจ็ด สี เข้ามาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ เบาะทางด้านซ้ายนะครับ เป็นเบาะนั่งแบบ วี ไอ พี สามารถปรับระดับเอนนอนได้ตามที่ต้องการ และสามารถเลื่อนเบาะคนนั่งข้างหน้าไปข้างหน้าเพื่อยืดขาได้เต็มที่ มาพร้อมกับเบาะที่สามารถปรับอุณหภูมิร้อน และอุณหภูมิเย็นได้เพื่อผ่อนคลายในการนั่ง สำหรับเบาะหลังตัวนี้นะครับ มีระบบอัจฉริยะนะครับ สามารถควบคุมระบบต่างๆในรถได้ด้วยรีโมทตัวเดียว และควบคุมฟังก์ชันการใช้งานของรถได้ด้วยตรงนี้การขับขี่นะครับ ด้วยความที่เป็น S-Class ให้ความนุ่มนวลอยู่แล้ว สำหรับคนขับถือว่าเป็น position ที่ดีมากๆ กว้าง นั่งสบาย ไม่ต่างจากคนนั่งเลยครับแล้วมาพบกับ Mercedes-Benz เอส สามร้อย Hybrid BlueTEC ได้ที่ ScanCar